ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อุดช่องโหว่ที่ไวจ์นัลดุมทิ้งเอาไว้ หามิดฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลควรเพ่งเล็ง ว่ากันว่าจนป่านนี้แล้วลิเวอร์พูลยังไม่สามารถหาใครมาแทนที่จอร์จิโนไวจ์นัลดุมได้เลย มันกินเวลานานพอสมควรแล้วที่หงส์แดงลองผิดลองถูก แต่ก็เหมือนพวกเขาจะหาตัวตายตัวแทนของกองกลางดัชไม่สำเร็จ นับตั้งแต่ไวจ์นัลดุมย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงซัมเมอร์ เจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่แห่งแอนฟิลด์เลือกที่จะดันดาวรุ่งในทีมขึ้นมาเสียบแทน ทั้งเคอร์ติสโจนไทเลอร์มอร์ตันและฮาวิเอลเลียต พร้อมกันนี้ลิเวอร์พูลยังมีกองกลางอีกหลายรายที่ใกล้หมดสัญญาทั้งเจมส์มิลเนอร์ที่เป็นอิสระในซัมเมอร์นี้ ขณะที่นาบีเกต้ากับอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนยังไม่ได้ต่อสัญญาเพิ่มเติมจากที่จะสิ้นสุดในปี 2023 อย่างไรก็ดีด้วยเหตุที่ตลาดเดือนมกราคมจะเปิดฉากขึ้นแล้ว หงส์แดงจึงมีโอกาสเสริมทัพในจุดดังกล่าว หากไม่คิดรอควักกระเป๋าในช่วงซัมเมอร์ โดยมีพ่อค้าแข้งอยู่ 5 รายที่พวกเขาสมควรให้ความสนใจ 1. ออเรเลียง ชูอาเมนี่กองกลางทีมโมนาโกสร้างชื่อเรียงยอดเยี่ยมในช่วง 2 ซีซั่นที่ผ่านมา และได้ประเดิมรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ไปแล้วเมื่อเดือนกันยายน แถมน่าจะมีลุ้นติดทีมของดีเย่เดชองลงเล่นศึกเวิลด์คัพด้วย และจากที่เดอะแอธเลติกกล่าวอ้างลิเวอร์พูลกับแมนยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่สนใจดาวเตะวัย 21 ปีเช่นเดียวกับหลายทีมยักษ์ใหญ่ หลังเขาย้ายจากบอกโดมาโด่งดังกับโมนาโกตั้งแต่เดือนมกราคม 2020 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม เขาโชว์ลีลาได้อย่างน่าประทับใจ 5 จาก 6 นัดที่โมนาโกไม่แพ้ใคร และกลายเป็นคีย์แมนของฟิลิป เคมองกุนซือคนใหม่ไปแล้ว 2. ฟร้องค์ เกสซิเย่ ในฐานะกองกลางจอมแกร่งเกสซิเย่จึงตกเป็นเป้าหมายของหงส์แดง โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องเครื่องของเอซีมิลาน ไม่คิดฝากอนาคตเอาไว้กับทีมดังของเซเรีย แม้ปัจจุบันดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์จะผละไปร่วมบู๊ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแต่มันก็มีความเป็นไปได้สูงที่ปีศาจแดงดำจะขายเขาทิ้งในเดือนนี้แทนที่จะยอมเสียเขาไปแบบฟรีๆหลังหมดสัญญาในเดือนมิถุนายน ดาวเตะวัย 25 ปีมีผลงานตะบันประตูในลีกอิตาลีไปแล้ว 25 ลูกนับตั้งแต่ย้ายมาค้าเกือกกับอาตาลันตาในปี 2019 แต่นอกจากลิเวอร์พูลแล้วเขาได้รับความสนใจจาก2สโมสรในเมืองแมนเชสเตอร์และสเปอร์เช่นกัน 3. อากีบู กามาร่าเพิ่งย้ายจากลีลไปร่วมทีมโอลิมเปียกอสเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่ระเบิดเพลงเตะได้อย่างเปรี้ยงป้างจนตกเป็นที่จับตามองของหลายทีมยักษ์ ลงเล่นให้ทีมในลีกเอิงแค่นัดเดียวและซอยตะข่ายได้ก่อนจะย้ายมาลงสนามให้กับสโมสรของกรีซมากขึ้นและมีผลงานที่ดีทั้งในลีกและถ้วยยูโรปาลีกซีซั่นนี้ มิเพียงเท่านั้นสตาร์วัย 20 ปียังเป็นขุนพลทีมชาติกินีชุดสู้ศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเช่นกันและเชื่อแน่ว่าหงส์แดงจะต้องส่งแมวมองตาไปดูฟอร์มของเขาเช่นกับนาบีเกตาดาวดังทีมชาติกินีขุนพลของถิ่นแอนฟิลด์โดยไม่มีอะไรให้ต้องสงสัย ซีเดอนี ซาการียากองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ตกเป็นข่าวกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกมาระยะหนึ่งแล้วแต่ยังรับใช้ทีมโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเช่นเดิมนับตั้งแต่ย้ายมาจากทีมยังบอยส์ในปี 2017 อย่างไรก็ดีดาวเตะวัยเบญจเพสกำลังจะหมดสัญญากับสิงห์หนุ่มในซัมเมอร์นี้และเขาแจ้งกับต้นสังกัดแล้วว่าต้องการอำลาสโมสรโดยมีลิเวอร์พูลหมายตาอยู่เช่นเดียวกับอีกหลายทีมซึ่งพร้อมควักกระเป๋าในราคาที่ย่อมเยาตั้งแต่เดือนนี้เลยเพื่อครอบครองกองกลางที่พาทีมเมืองนาฬิกาผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมของศึกยูโร 2020 ถึงกระนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ที่ทีมในอังกฤษจะได้ลายเซ็นของเขาเนื่องจากมาโกโรเซ่อดีตนายใหญ่ทีมกลัดบักหวังคว้าตัวเขาไปร่วมงานด้วยในทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จึงอาจทำให้หลายทีมชวดได้ตัวกองกลางตัวรับรายนี้ 5 ฟลอเรียน นอยเฮาส์เพื่อนร่วมทีมของซาการิยาเป็นอีกรายที่อยู่ในเรดาร์ของลิเวอร์พูลระยะนี้ดาวเตะทีมชาติเยอรมันอาจยังไม่ใช่ขุนพลขาประจำของกุนซืออาร์ดี้ฮุตเตอร์ก็จริงแต่ถึงขณะนี้ซึ่งยังมีอายุไม่ถึง 25 ปีดีเขาลงสนามให้กับต้นสังกัดในบุนเดสลีกาเกิน100 นัดไปแล้ว กล่าวกันว่าบาเยิร์นทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองเบียร์หมายปองกองกลางรายนี้เช่นกันหลังจากนอยเฮาส์ยิงประตูในลีกสูงสุดของประเทศไปแล้ว 16 ลูกแต่มีทางเป็นไปได้ว่าหงส์แดงมีภาษีดีที่จะได้เข้ามาร่วมก๊วนมากกว่าหลังตัวนักเตะเปิดปากเมื่อช่วงซัมเมอร์ว่าสนใจย้ายไปวาดลวดลายในต่างแดนเช่นกัน คราเวียตพูดถึงสถานะของคล็อปป์ ชูบิลี่และการหาทางแก้ปัญหา ปีเตอร์ คราเวียตผู้ช่วยผู้จัดการทีมได้ให้รายละเอียดถึงวิธีการที่ลิเวอร์พูลกำลังเตรียมการเพื่อเกมเอมิเรตส์ เอฟเอ คัพรอบ 3 ที่พบกับชูบิลี่ทาวน์ ลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นการแข่งขันในรายการนี้ที่แอนฟิลด์บ่ายวันอาทิตย์นี้หลัง แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ถูกปิดชั่วคราวช่วงสุดสัปดาห์นี้และเกมเยือนอาร์เซนอลในรายการคาราบาวคัพถูกเลื่อนออกไป พร้อมกับที่เจอร์เก้น คล็อปป์และเปปินลินเดอร์ถูกกักตัวเนื่องจากมีผลตรวจโควิด -19 เป็นบวกคราเวียตจึงรับหน้าที่ให้สัมภาษณ์ในการแถลงข่าวก่อนเกมในวันเสาร์ นี่คือบทสรุปการพูดคุยกับบรรดานักข่าว พูดถึงว่าคล็อปป์จะสามารถคุมทีมข้างสนามในวันอาทิตย์ได้หรือไม่ เราหวังว่าจะได้นะแน่นอนเขาสบายดีเขารู้สึกสบายดีแต่แน่นอนว่ากฎก็คือกฎและสำหรับเรื่องนี้เขาต้องทดสอบเช่นกันและเราหวังว่าเขาจะสบายดีในวันพรุ่งนี้ใช่แล้ว พูดถึงแผนการของลิเวอร์พูลสำหรับตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคมและว่าทีมจำเป็นต้องมีการเสริมทัพหรือไม่ แน่นอนนี่คือการตัดสินใจของสโมสรในระยะยาวแต่เรารับมือกับสถานการณ์อย่างที่มันเป็นเราพยายามจะทำอย่างดีที่สุดเสมอ เรารู้เกี่ยวกับสถานการณ์อยู่แล้วตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ว่านักเตะแอฟริกันจะต้องเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะประสบความสำเร็จแต่สถานการณ์โควิดอย่างที่มันเป็นอยู่ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องตอบสนองกับสถานการณ์นี้ในตลาดซื้อขายนักเตะแน่นอนมันเป็นการตัดสินใจของสโมสรแต่เราต้องพูดคุยกันถึงเรื่องนั้น พูดถึงสิ่งที่เขาคาดหวังจากชูบิลี่ในสุดสัปดาห์นี้ ใช่แน่นอนชูบิลี่จะเป็นคู่แข่งที่ยาก ยากเพราะคุณภาพของพวกเขา นี่คือทีมที่เล่นฟุตบอลแบบที่เหมาะสม พวกเขาเล่นเกมรุกที่รวดเร็ว พวกเขาจะต้องการโจมตีเราอย่างแน่นอน พวกเขาน่ากลัว มีศูนย์หน้าที่แข็งแกร่ง มีทิศทางในเกมของตัวเอง มีรูปแบบการป้องกันที่แน่นอน เป็นทีมที่มีการจัดการที่ดี คุณสามารถเห็นได้เลย พวกเขามีเป้าหมายและสถานการณ์ของเราก็ไม่ได้ดีนัก เราซ้อมอีกครั้งเมื่อวานนี้ และเราจะพยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับเกมวันพรุ่งนี้ แต่แน่นอนเรากำลังตั้งหน้าตั้งตารอคอยมัน เราจะมีทีมที่น่าตื่นเต้นในวันพรุ่งนี้ และเราหวังว่าจะทำได้ดีอย่างที่เราสามารถทำได้ ความตื่นเต้นของบรรดานักเตะเยาวชนที่อาจได้มีส่วนร่วม ผมหวังว่าความตื่นเต้นคือคำที่ถูกต้องสำหรับเรื่องนั้นนะ การตั้งหน้าตั้งตารอคอยเกมนั้น ผมหวังว่าพวกเขาจะแทบรอคอยไม่ไหวจนกระทั่งเกมเริ่มต้นขึ้น และมันเป็นด้านตรงข้ามของการมีความวิตกกังวล แน่นอนเราพยายามจะทำให้พวกเขามั่นใจมากเท่าที่พวกเขาควรเป็น และมุ่งมั่นมากพอเท่าที่พวกเขาจำเป็นต้องมี นั่นคือวิธีการที่เราพยายามเตรียมพวกเขาสำหรับเกมนั้น ในโลกฟุตบอลมันเป็นแบบนั้นเสมอ มันไม่ได้เกี่ยวกับการพยายามหลีกเลี่ยงความผิดพลาด มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตอบสนองต่อความผิดพลาด เราจะสามารถคาดหวังการจัดทีมที่สมบูรณ์แบบในวันพรุ่งนี้ได้ไหม ไม่หรอก แน่นอนว่าเราไม่สามารถทำได้ แต่เราสามารถแสดงปฏิกิริยาที่เหมาะสม และสมบูรณ์แบบเพื่อสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในสนามได้ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะทำ ฟอร์มการเล่นของทีมที่เหมาะสมพร้อมกับผู้นำที่มีประสบการณ์ในทีม และบรรดานักเตะเยาวชนผู้ที่จะได้รับประสบการณ์อันแสนมหัศจรรย์ในการลงเล่นที่แอนฟิลด์และรู้สึกถึงการสนับสนุนจากบรรดาแฟนบอลของเรา ความท้าทายที่สโมสรในสัปดาห์ที่ผ่านมา แน่นอนคุณสามารถเชื่อผมได้ นี่คือเรื่องประหลาด ใช่เราเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ซึ่งยากเกินไปสำหรับเราทุกคน เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องหยุด เราต้องปิดสนามซ้อม เราพยายามจะเล่นเกมของเรา พยายามที่จะเอาชนะเกมของเราเสมอ แต่สถานการณ์นี้กลายเป็นเรื่องยากเกินไปที่จะรับมือกับมัน แน่นอนในเวลาเดียวกัน เราพยายามจะกลับมาอยู่ในสถานการณ์ปกติให้เร็ว ดังนั้นใช่นี่คือสัปดาห์ที่ยุ่งเหยิง แม้ว่าเรากำลังจะนั่งอยู่ที่บ้าน โทรศัพท์ก็ดังตลอด ใช่นี่คือสถานการณ์ที่เราเผชิญมา และนี่คือสถานการณ์ที่เรากำลังมองหาทางแก้ไข ลิเวอร์พูลได้ตัดสินใจเรียกตัวบรรดานักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัว และว่าสถานการณ์แวดล้อมของเกมทำให้มันยัง 50-50 แรกสุดสถานการณ์กับบรรดานักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวไป ใช่เรามีนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวไปคนหนึ่งกลับมา และเขาก็อาจจะเข้าร่วมทีมในวันพรุ่งนี้ แน่นอน เรากำลังมองหาทางเลือกเพื่อเกมนี้ และเพื่อทีมสำหรับวันถัดๆไป แต่เราค้นพบว่ามีนักเตะมากพอที่สร้างทีม และมีนักเตะสำหรับวันพรุ่งนี้ นี่จะเป็นเกมที่น่าตื่นเต้น ผมบอกคุณไปแล้ว ชูบิลี่เป็นทีมที่ดี พวกเขาจะพยายามสร้างปัญหาให้เรา และมันจะเป็นงานของเราที่จะหาทางแก้ปัญหา เพื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้ เพื่อหาทางของเราในการเล่นฟุตบอลอย่างที่เราต้องการ และยังมีความคิดที่คุมเกมในสนามในวันพรุ่งนี้ เรายังมีความคิดที่จะชนะการครองบอลให้เร็วเท่าที่จะเป็นไปได้ในสนาม และเรายังมีความคิดที่จะเล่นฟุตบอลแบบที่เหมาะสม ผสมผสานเล่นเกมรุก หาทางจบสกอร์ นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจจะพยายาม แต่เรารู้ว่ามันจะยาก โปรแกรมการฝึกซ้อมของนักเตะเป็นอย่างไรขณะที่ AXA Training Center ถูกปิด สนามซ้อมถูกปิดนั่นหมายความว่าไม่มีใครสามารถมาที่นี่ แน่นอน แต่เราพยายามจะติดต่อกับบรรดานักเตะช่วงเวลานี้ อย่างที่เราทำระหว่างช่วงล็อกดาวน์เมื่อ1 ปีก่อน หรือนานกว่านั้น เราพยายามจะใช้สื่อสมัยใหม่เป็นทางเลือกเพื่อติดต่อกันเป็นวิธีหนึ่ง แน่นอนลำดับที่ 2 คือ มันไม่มีกลุ่มที่สามารถรวมตัวกันหมายความว่าทุกคนอยู่ด้วยตัวพวกเขาเอง ต้องขอบคุณทีมของ Andes Conmeyer ฝ่ายฟิตเนส เราสามารถหาทางแก้ปัญหาสำหรับบรรดานักเตะได้ ดังนั้นคนที่รับอนุญาตให้ออกไปข้างนอกได้ พวกเขาก็สามารถออกไปวิ่งข้างนอก ถ้าคุณไม่รับอนุญาตเพราะการกักตัวที่บ้าน เราพยายามจะทำงานกับบรรดานักเตะเหล่านี้เช่นกัน โดยการให้โปรแกรมส่วนตัวกับพวกเขาแบบวันต่อวัน นี่คือวิธีการที่เราพยายามรักษาสภาพร่างกายพวกเขาไว้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ